วันนี้จะขออนุญาตมาให้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพ่น nebulizer ในคนไข้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ครับ สวัสดีครับ ศิรวิทย์ กิตยาสิงห์สกุล หรือที่ใครๆก็รู้จักกันว่าวินนี่ เป็นนักกายภาพบำบัดในระบบทางเดินหายใจประจำศูนย์โรคปอด โรงพยาบาลพญาไทสอง เพียงแค่หายใจให้ถูกเนี่ย เราสามารถจัดการเสียงวีดให้กับคนไข้ได้ภายใน สิบสอง ชั่วโมงเลย โดยกระบวนการเนี่ย ไม่ว่าคุณหมอจะจ่ายยาอะไรก็ตาม เราจะเอายาใส่ลงไปในนี้ ปิดฝาตามที่เรารู้กันเลย ส่วนแม็กซ์อันนี้นะครับ เราจะให้คนไข้ครอบศีรษะก็ได้ หรือจะถือก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วในขณะที่เราพ่นครับ ตัวนี้จะต้องถูกตั้งตรงเสมอ ดังนั้นคนไข้จะต้องตื่นขึ้นมานั่งสวยๆแบบนี้ แล้วก็ทำการพ่นทุกครั้งนะครับ เมื่อเราผสมยาเสร็จแล้วเราจะต่ออันนี้เข้ากับ pipeline ออกซิเจนนะครับ โดย flow ที่เปิดเนี่ยเราจะเปิด flow ตั้งแต่ เจ็ด จนถึง สิบ เลย เพื่อให้เกิดแอโรซอลที่มากที่สุด แต่ในขณะถ้าคนไข้สามารถหายใจได้ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เราสามารถเปิด flow ที่ สิบ ลิตร per min ได้เลย เพื่อลดการที่คนไข้เนี่ยจะมีปัญหาภาวะใจสั่นนะครับเนาะ เวลาทำนะครับ เราจะครอบศีรษะของคนไข้กันเนาะ แล้วก็ให้คนไข้เนี่ยถือตรงนี้เอาไว้ โดยกระปุกตลับยาตรงนี้เนี่ยจะต้องถูกตั้งตรงเสมอ และวิธีการหายใจ หายใจเข้าลึกๆ กั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป่าออกทางปากยาวๆช้าๆ หากคนไข้ระหว่างสูดยาเนี่ยมีปัญหาคือไอระหว่างสูดยา ขอให้รู้ไว้เลยว่าคนไข้เนี่ยกำลังหายใจผิดนะครับ อย่าลืมอีกครั้งสูดยาให้โปร ก็สูดเข้าไปลึกๆเข้าทางจมูก กั้นเอาไว้ก่อนนับ หนึ่งถึงห้า และเป่าออกทางปากยาวๆ แค่นี้เองง่ายๆ ก็จะสามารถ control ในเรื่องของเสียงวีดในหลอดลมได้ภายใน สิบสอง ชั่วโมงเลย สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ